สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 7:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุตรจิตราดุลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหาร4รูปและวัดระฆังโคสิตาราม4รูป ทางนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูปรับพระราชทานฉันเพลวันละ8รูปและประโคมย่ำยามกำหนด100วัน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพัชรกิติยาภาเจ้าฟ้าของแผ่นดิน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ โดยทรงนำความรู้ที่ได้ทรงศึกษาจากหลากหลายแขนงมาปรับใช้ในการทรงงานด้านต่างๆโดยเฉพาะในยามที่ราษฎรทุกข์ยากเดือดร้อนจากภัยพิบัติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรอย่างทันท่วงทีเพื่อพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยและหน่วยงานในพื้นที่ด้วยทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
แต่ว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีท่านก็เป็นห่วงนะคะ ท่านก็ส่ง ของพระราชทานมาส่งจิตอาสามานะคะ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาก็ได้มีส่วนมาช่วยด้วย ในตอนนั้น ก็เป็นห่วง คนไทยทุกคนก็เป็นห่วง ประชาชนด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนก็ช่วยกันบริจาคมาให้นะคะ แต่ที่มาเยี่ยมวันนี้มาช้า เพราะว่าตอนนั้นคิดว่าทุกคนในจังหวัดคงวุ่นวายความช่วยเหลือ จะมารับเสด็จก็คงไม่สะดวก แต่ว่าที่มาตอนนี้ก็คือมาช่วยดูเรื่อง ฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งของ แล้วก็มาให้ ค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาอาชีพที่เสียหายไปนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยความรักและเป็นห่วง และก็ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ หวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างคงจะดีขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งใดที่สูญเสียไปก็คงจะ ได้คืนมา และถ้าเรามีส่วนช่วยอะไรกันได้ก็ จะช่วยนะคะ
นอกจากการเสด็จไปพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่แล้วสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ยังเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินโครงการที่มูลนิธิจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัย ด้านการเฝ้าระวังก่อนเกิดภัยพิบัติเสด็จไปทรงเปิดสถานีโทรมาตรอัตโนมัติซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะช่วยแจ้งเตือนป้องกันการเกิดอุทกภัยและช่วยลดความสูญเสีย มีการจัดตั้งเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาโดยอบรมชุมชนในพื้นที่เสี่ยงจำนวน 19 ชุมชนครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อให้ชุมชนสามารถใช้เทคโนโลยีในการเตือนภัยก่อนเกิดภัยพิบัติและช่วยเหลือดูแลคนในชุมชนจนเกิดเป็นการเฝ้าระวังภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ด้านการบรรเทาทุกข์ระหว่างเกิดภัยพิบัติโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบรรจุถุงยังชีพพระราชทานพร้อมกับจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย นอกจากนี้ยังส่งให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูหลังเกิดภัยพิบัติโดยให้จัดทำโครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนซึ่งมูลนิธิร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทำความสะอาดและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายทั้งยังฟื้นฟูแหล่งน้ำสู่การทำเกษตรพอเพียงเพื่อให้ชุมชนสามารถวางแผนบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนสนับสนุนการปลูกแบบวนเกษตรตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้านการฟื้นฟูอาชีพให้กับชุมชนผู้ประสบภัยได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจำหน่ายในร้านพึ่งพาและร่วมกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่อบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการทำการตลาดแบบองค์รวมซึ่งจะช่วยให้ชุมชนมีช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ในสถานการณ์อุทกภัยซึ่งเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายช่วงปลายปี 2567 ถึงต้นปี 2568 ทำให้บ้านเรือนราษฎรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างทันท่วงที ส่วนมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้มูลนิธิได้สนับสนุนงานด้านต่างๆทั้งการให้ความช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่ภัยพิบัติตลอดจนมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นกับมีแผนฟื้นฟูภายหลังน้ำลด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะจนทรงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดการทรงงานด้านต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยในชีวิตตลอดจนมีรายได้และอาชีพที่มั่นคงสมดั่งที่ทรงเป็นเจ้าฟ้าของแผ่นดินอย่างแท้จริง